นะครับว่า นะครับนะครับไพวันจันทร์สิงห์ตกใจหมดนะครับนะลุงมงคลขานะครับนะ ผัวหนูนะครับผงึกหน้าหลายครั้งแล้วนะครับนะหนูก็บอกว่ารออีกแป๊บรออีกแป๊บนะครับนะ นะครับหนูตกใจหมดอะไรยันตีสองตีสองเมื่อกี้หนูตกใจหมดนะครับ สรุปแล้วพรุ่งนี้นะครับหนูไปทำงานนะครับลุงมงคลขานะครับนะว่า นะครับนะ ลุงมงคลลงเถอะนะครับนะหนูเกรงใจสามีหนูค่ะนะครับผัวหนูผงึกหน้าเป็นครั้งที่สี่ที่ห้าแล้วนะเนี่ยนะโจรไม่กล้ามาล็อกนะครับรอถึงเช้าก็ยังไม่นอนนะครับวาสนานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงมงคล ชาแนลนะครับก็จะขอลงก่อนนะครับเราแยกย้ายกันไปพักผ่อนนะครับนะขอบคุณ FC ทุกๆคนนะครับที่ดูโฆษณาให้นะครับลุงมงคลขาโฆษณาไม่มีเลยค่ะเอาตายห่าแล้ว นะครับทำไมไม่มีโฆษณาไม่เชื่อนะงวดแล้วค่ะลุงขานะครับโฆษณาก็ไม่มีแล้วค่ะเอาท่านประธานรถพูดแบบนี้ตกใจเลยนะครับนะครับเมื่อกี้หนูเข้ามาแล้วค่ะโฆษณาไม่มีค่ะลุงมงคลขานะครับเอา นะครับโอเค FC ค่ะลงอีอีอีนะครับเอาไก่แหละครับเนี่ยชอบไก่ทอดนะสิท่า ไก่ KFC นะครับฮากิมีคุณสุรเดชนะครับคุณยุทธดีจ้านะครับนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเข้าไปดูโฆษณาลุงมงคลด้วยนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่อยู่กันมาจนถึงดึกถึงดื่นลุงมงคลไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับนะว่า นะครับอย่างนะครับตอนนี้นะครับลุงมงคลขาตอนนี้ลุงมงคลมีความรู้สึกเป็นยังไงอยากเสยคางไอ้จำเลยนะครับเนาะอยากเอาส้นตีนเสยคางมันจังเลยนะครับนะมันบอกว่ามันมีออร่ามากนะครับนะเดินก้มหน้าอย่างนี้นะเดินก้มหน้ามีออร่าหาเหี่ยวอะไรนะครับนะสายสื่อไปบอกมาแล้วนะครับนะหน้าซีดหน้าเซียวทั้งสองผัวเมียนะครับ ถามว่ามันเอากันแล้วคงจะไม่เอากันหรอกมันไม่ได้นอนกันนะครับมันคิดหนักนะครับว่าเราจะรอดหรือไม่รอดวันนี้นะครับไม่ร้อนนะครับประเทศขอนแก่นนะครับอู้เมซุนีนะครับอยู่ขอนแก่นนะครับเมซุนีปีชานนท์นะครับลุงมงคลขานะครับทำไมดั้งหนูไม่โด่งเลยคะนะครับมันเป็นปกติธรรมดาของภาคอีสานนะครับอย่าไปน้อยอกน้อยเนื้อต่ำใจเลยนะครับนะไอ้พวกที่นะครับบางประเทศที่อยู่แถวแอฟริกาอะไรพวกนั้นนะครับดั้งเขาก็ไม่มีนะครับนะแต่ส่วนมากก็หัวหล่อๆทั้งนั้นนะครับ นะครับคนหล่อๆนะครับไม่ชอบผู้หญิงสวยนะครับเมซูนีอย่าน้อยอกน้อยใจเลยนะจ๊ะหนูเหมือนคนจีนค่ะนะครับนะ นะครับอุ้ยนี่ก็ตายแล้วนะครับนะแล้วเป็นคนจีนยังไงคนจีนดำก็มีคนจีนดั้งแมปก็มีนะครับนะ จะเหมือนจีนแบบไหนจะจีนดั้งแมปหรือจีนโด่งล่ะ นะครับนะอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจถ้าเป็นคนสวยส่วนมากก็ไม่ค่อยมีสามีนะครับนะเพราะผู้ชายหล่อๆเนี่ยนะเขาชอบผู้หญิงไม่สวยนะครับเห็นไหมผู้หญิงสวยเขาไม่เอานะครับนะ นะครับผู้หญิงสวยทำไมเขาไม่เอานะครับ ก็เพราะว่าเวลาแต่งหน้านะครับจีนแบบขาวๆค่ะอ๋อนะครับก็ถือว่าโชคดีไปจัด นะ คนสวยนี่เวลามันแต่งหน้าขึ้น นะครับคนยิ่งสวยนะครับยิ่งแต่งหน้าขึ้น นะครับ นะครับผู้ชายหล่อเขาถึงไม่เอานะครับถ้าแต่งหน้าขึ้นซื้ออะไรมาใส่นิดใส่หน่อยแต่งนิดแต่งหน่อยมันก็สวยอ่ะมันก็ซื้อมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหมมันจะไปเปลืองกับชุดแต่งนะครับมันไม่เก็บเงินไว้กินนะครับนะ นี่แหละครับเพราะฉะนั้นถ้าคนไม่สวยนี่ไม่ค่อยแต่งแต่งยังไงมันก็ไม่สวยอ่ะนะครับผู้หญิงประเภทนี้เขาก็เลยไม่ค่อยแต่ง นะครับพอเลยไม่ค่อยแต่งตัวแต่งไปมันก็ไม่สวยนะครับผู้ชายคนหล่อๆเขาเลยไม่ค่อยชอบก็เลยชอบคนที่ไม่สวยนะครับนะครับหาเงินมาได้มันก็ได้เก็บเต็มๆหนูไม่แต่งหน้าค่ะเพราะเงินหมดค่ากินค่ะนะครับนะ <laughs> ไม่เชื่อหรอกนะครับนะ นะครับลุงขานะครับพรุ่งนี้เมสุนีนะครับจะกินผัดกะเพราค่ะ6ตัวได้ไหมนะครับหอยเสียบนะครับนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันหวยออกนะครับมา904เมื่อกี้ใครให้มาอย่าลืมนะครับเนาะ940 049 904กลับไปกลับมานะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลขอบคุณทุกๆท่านนะครับเนาะสวัสดีครับนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับตอนเช้านะครับสวัสดีครับ